สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับ สวนพูลเพชร แผนกซ่อมบำรุงนะครับ จะมา ดูอาการของ Rainbow นะครับ Rainbow รถ รุ่นแรกของ Yamaha นะครับ4จังหวะนะครับ4จังหวะรุ่นแรกนะครับ ก็วันนี้ มี2คันนะครับที่มาจอดเคียงกันนะครับตัวนี้จะเป็น เมดซูเปอร์นะครับเมด111นะครับเครื่องจะเป็น2จังหวะ นะครับตัวนี้ ก็วันนี้ที่จะมาทำก็คือตัวนี้นะครับตัว Rambo นะครับ Rambo นี่นะครับอาการของมันก็คือ น้ำมันเครื่องไหล แล้วลูกสูบติดนะครับ ตอนแรกคิดว่าลูกสูบคงจะติดอยู่ในเสื้อ ทีนี้ถอดมาแล้วครับนี่เสื้อก็ไม่ติดนะครับ ถอดชิ้นส่วนมาก็ไม่ติดนะครับ ก็ เอาเครื่องลงนะครับ เอาเครื่องลงก็มาผ่าแล้วกันนะฮะตัวนี้ ผมก็ผ่าวันนี้ ผ่าคิดว่าจะต้องผ่าเครื่องนะครับ ก็เลยมาเจอพอผ่าชุด ไฟนะครับ ก็ พบว่า น็อตนะครับ น็อตจานไฟน็อต แม่เหล็กนะครับหลุด แล้ว มันก็ไปตี คอยไฟนะครับตี ผมเรียกไม่ถูกนะครับทางศัพท์ ของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่า มันก็จะมันตีแล้วก็ ล็อก มันล็อกมันก็ไม่หมุนนะครับ ทำให้ ชุดไฟเนี่ย เสียหายทั้งหมดนะครับ ชุดนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับ คือมันมาติดตรงข้อเบี่ยงนะครับ มันก็ทำให้ลูกสูบไม่หมุนเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันน้ำมันเครื่องแห้งแต่มันจะติดอยู่ข้างใน ผมก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสได้ ก็เลยสงสัยก็เลยผ่า มาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ตอนแรกคิดว่าจะต้องผ่าเครื่องนะครับแต่ตอนนี้พอเจอ ตัวนี้แล้วก็เลย คิดว่า ไม่ต้องผ่านะครับเพราะก็จะเซฟค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า นะครับรุ่นนี้เป็นสตาร์ทมือครับเนี่ยเฟืองสตาร์ทอยู่นี่ เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนโซ่นะครับเปลี่ยนชุดบนเลยอย่างนั้น เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนชุดบนเลยครับเปลี่ยนพวก วาล์วพวก เดี๋ยวเช็คชุดวาล์วก่อน นะครับว่ามันมีสภาพกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับชุด ไฟนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ คงจะเสียหายหมดแล้วไม่เลยฮะ